ตลาดแตก ค่ายเกาหลีขอส่งรถ เจ็ด ที่นั่ง สู้ Toyota Veloz และ Mitsu Xpander คนไทยเจอกันเร็วๆนี้ โปรดกด Subscribe ติดตามกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเราชาวที่สุด สนับสนุนโดย Compact Brake เบรกยอดขายอันดับหนึ่ง เชื่อมั่นในคุณภาพ เชื่อมั่นใน Compact ตอนนี้ตลาด Mini MPV ถือว่ากำลังคึกคักสุดๆ ทั้งเจ้าตลาดอย่าง Xpander และ Veloz ที่ขับเคี่ยวกันอย่างดุเดือด ส่วน Honda BR-V โฉมใหม่ก็เตรียมซุ่มเปิดตัวในอีกไม่กี่อาทิตย์นี้แล้ว เท่านั้นยังไม่พอ แววๆมาว่าคราวนี้ ตลาดน่าจะต้องลุกเป็นไฟ เพราะมีม้ามืดจากแดนกิมจิที่บอกเลยว่าไม่ธรรมดาเตรียมบุกตลาดไทยอีกคันหนึ่ง วันนี้ที่สุดจะพาไปดูสเปคพร้อมรีวิวจากนอกกันแบบจัดเต็ม ว่าน้องใหม่คันนี้จะตีตลาดไทยได้จริงหรือไม่ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ คันที่เราพูดถึงคือ Hyundai STARGAZER รถ Mini MPV ที่มีให้เลือกทั้งแบบ หก และ เจ็ด ที่นั่ง มีคู่แข่งในตลาดทั้ง Toyota Veloz Mitsubishi Xpander Suzuki XL7 และ Honda BR-V ดีไซน์ภายนอกของ STARGAZER เรียกได้ว่าแหวกแนวและโดดเด่นไม่เหมือนรถคันอื่นใน segment เดียวกัน ดีไซน์หลักๆ จะคล้ายพี่ใหญ่ในค่ายอย่าง Hyundai Staria รถหน้าปลาดุกที่ถูกย่อส่วนลงมา โดยจะเป็นการออกแบบแนวโมเดิร์นเรโทรเหมือนรถรุ่นอื่นๆของค่าย Hyundai เจ้ารถคันนี้เน้นการออกแบบหลังคาให้สูงโปร่ง เพื่อให้ความรู้สึกกว้างสบายสไตล์ Sleek One Box และ One Curve Design เป็นทรงกล่องที่ดูโดดเด่นมีเส้นโค้งมนตามแนวหลังคา จุดเด่นด้านหน้าที่ได้มาจากรุ่นพี่เต็มๆ คือไฟส่องสว่าง Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี ที่เป็นเส้นพาดยาวตลอดความกว้างของตัวรถ ซึ่ง Hyundai บอกว่าได้แรงบันดาลใจมาจากที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ของอินโดนีเซีย ที่มีเส้นศูนย์สูตรพาดผ่านพอดี แม่เราก็นึกว่าได้แรงบันดาลใจมาจากหม้อทอด Air Fryer ซะอีก ไฟท้ายจะเป็นแบบ แอล อี ดี ที่ออกแบบให้เป็นรูปตัว H ขนาดใหญ่ พอตกกลางคืนจะโดดเด่นเกินหน้าเกินตารถคันอื่นแน่นอน ล้ำสุดๆไปเลยอะอ๋อเจ้า ภายในของเจ้า STARGAZER จะมาพร้อมกับหน้าจอมาตรวัดดิจิตอลขนาด สี่จุดสอง นิ้ว ส่วนจอกลาง Infotainment จะเป็นแบบสัมผัสขนาด แปด นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย แถมยังมีช่องชาร์จมือถือ Wireless Charger ให้อีกด้วย รุ่น หก ที่นั่งจะมาพร้อมกับเบาะที่นั่งแถว สอง แบบ captain seat แยกซ้ายขวา สามารถเลื่อนหน้าหลังได้พร้อมที่วางแขนส่วนตัว เท่านั้นยังไม่พอยังมีโต๊ะแบบพับได้ติดตรงหลังเบาะแถวหน้า ให้คนที่นั่งเบาะแถว สอง ใช้เป็นที่วางของอย่างขวดนมเด็กหรือ iPad ได้อีกด้วย ขุมพลังของ STARGAZER จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ หนึ่งจุดห้า ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้าที่ หกพันสามร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ขับเคลื่อนล้อหน้า ซึ่งเครื่องบล็อกนี้เป็นเครื่องตัวเดียวกันกับ Hyundai Creta ที่ขายในบ้านเราอยู่ตอนนี้ ระบบความปลอดภัยของทางค่าย Hyundai ก็ถือว่าให้มาแบบจัดเต็มด้วยระบบ Hyundai Smart Sense ที่ประกอบด้วย ระบบเตือนและเบรกอัตโนมัติ Lane Keeping Assist Blind Spot ไฟสูงออโต้เตือนเปิดประตูด้านข้างเตือนการเหนื่อยล้าจากความเร็วและเตือนผู้โดยสารตอนหลัง ก่อนที่เราจะพาไปดูรีวิวจัดเต็มจากนอก ฝากแวะกดปุ่มติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเราด้วยนะครับ ถึงแม้ว่า Hyundai จะเป็นรถจากประเทศเกาหลี แต่เจ้า STARGAZER ถูกออกแบบและประกอบโดย Hyundai อินโดนีเซีย รอบนี้เราเลยจะพาทุกคนไปดูรีวิวจากอินโด โดยสื่อยานยนต์ชื่อดังอย่าง Auto Driver ได้ให้ความเห็นว่า ดีไซน์ภายนอกของ STARGAZER ถือว่าแปลกตาและโดดเด่นเอามากๆ ให้ความรู้สึกสวยล้ำสมัย แต่ก็มีดีไซน์แหวกแนวรถคันอื่นอยู่เหมือนกัน และถ้าใครกำลังตัดสินใจซื้อเจ้ารถคันนี้ ขอแนะนำให้ลองมาดูคันจริงกันก่อนดีกว่า อาจไม่เหมือนในรูปที่เราเห็นกัน ดีไซน์ภายในบอกเลยว่าล้ำสมัยและแปลกแหวกแนวไม่แพ้ด้านนอก โดยภายในตัวรถมาพร้อมกับดีไซน์ทรงโค้งและเรียบเป็นแนวราบ ถือว่าสวยและมีเอกลักษณ์ไม่น้อย งานประกอบก็จัดได้ว่าเนี้ยบและแน่นมากๆ แต่น่าเสียดายที่วัสดุส่วนใหญ่เป็นพลาสติกแข็ง แถมภายในตัวรถก็ไม่ได้บุนุ่มรอบคัน มีแค่บริเวณพวงมาลัยและแผงประตูเท่านั้น เลยทำให้รู้สึกว่าไม่ค่อยพรีเมียมสักเท่าไหร่ หน้าจอมาตรวัดและจอกลางก็ถือว่าคมชัด อ่านง่ายและเป็นชุดเดียวกับที่อยู่ในเครตาอาจจะทำงานอืดบ้างเล็กน้อย แต่โดยรวมก็ถือว่าโอเค แถมยังรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายอีกด้วย ส่วนปุ่มกดใต้จอถึงแม้จะเป็นแบบสัมผัสเรืองแสง แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าทางค่ายลด cost ตัวปุ่มกดมีความพรีเมียมเสียด้วยซ้ำ ตัวพวงมาลัยสามารถปรับระดับได้ สี่ ทิศทาง คันเกียร์ยังคงเป็นแบบโยก ส่วนเบรกมือก็ยังเป็นแบบดึงอยู่ ไม่ใช่แบบไฟฟ้าเหมือนคู่แข่งค่ายอื่น โดยรวมถือว่ารถคันนี้โดดเด่นเรื่องดีไซน์ ส่วนฟังก์ชันภายในตัวรถถือว่าครบครันตามมาตรฐาน ไม่ได้เน้นความหรูหราแต่เน้นใช้งานได้จริง พอได้ลองนั่งเบาะแถวสองรุ่น หก ที่นั่งก็ประทับใจในความกว้าง มีพื้นที่ช่วง legroom และ headroom แบบเหลือๆ และสำหรับใครที่สูงเกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนก็ยังมีพื้นที่ช่วงขาเหลือค่อนข้างเยอะ นี่ขนาดลองเลื่อนเบาะให้ชิดกับแถวหน้ามากที่สุดแล้วนะเนี่ย นอกจากนี้ตัวเบาะยังสามารถปรับเอนได้พอสมควร แถมยังมีโต๊ะพับให้เราวางของได้อีก ตบท้ายด้วยบริเวณแผงประตูและที่วางแขนตรงกลางรถ บุนุ่มอย่างหนาอีกต่างหาก ถือว่าโดดเด่นเหนือคู่แข่งจริงๆในจุดนี้ ส่วนเบาะแถวสามก็ไม่ได้น้อยหน้าแถวสองเลย ถือว่ากว้างพอสมควร กว้างขนาดที่ถึงแม้จะเลื่อนเบาะแถวสองถอยหลังสุด แต่คนที่ตัวสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนก็ยังสามารถนั่งได้แบบพอดีพอดี แถมองศาเบาะยังเอนรับสรีระไม่ได้ตั้งตรงเกินไป ส่วนพนักพิงศีรษะก็ไม่ได้แข็งมาก นอกจากนี้ยังมีช่องเก็บของและช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์ ให้คนนั่งเบาะแถวสามแบบจัดเต็ม ถือว่ากว้างขวางนั่งสบายระดับท็อปของ segment นี้เลย แต่ขอคอมเมนต์นิดเดียว ตัวเบาะรองนั่งสั้นไปหน่อย ทำให้เวลานั่งรู้สึกเหมือนต้องชันเข่าตลอดเวลา ถ้าแก้จุดนี้ได้บอกเลยว่าแหลมสุดๆ พอได้ลองขับเจ้า STARGAZER ที่โรงงาน Hyundai ในอินโดนีเซียก็รู้สึกประทับใจมากๆ เพราะอาการโคลงเคลงหรือ body roll ของตัวรถค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับคู่แข่ง ส่วนช่วงล่างให้ความรู้สึกนิ่มพอดีพอดีในความเร็วต่ำ แต่จะรู้สึก firm ขึ้นในช่วงความเร็วสูง ดูทาง Hyundai เขาน่าจะเอาใจคนขับอยู่เหมือนกันนะ และสำหรับใครที่ชอบซิ่งเวลาไปเที่ยวไกลๆ น้องใหม่คันนี้อาจไม่ได้ขับนุ่มสบายมากนัก เมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Veloz หรือ Xpander แต่ถ้านำไปขับในเมืองบอกเลยว่านุ่มสูสีกันมากๆ ส่วนพละกำลังจากเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรของ STARGAZER ถือว่าใช้ได้ ไม่ได้ดึงแรงเหมือนกับคู่แข่งอย่าง Honda BR-V แต่ก็ถือว่าแรงกว่า Veloz และ Xpander ชัดเจน เกียร์ ซี วี ที เปลี่ยนได้ค่อนข้างสปอร์ตกว่าค่ายอื่นๆ ในขณะที่คู่แข่งกลับมี feeling ในการเปลี่ยนเกียร์ที่ smooth กว่า แม่เอาใจพ่อบ้านแม่บ้านสายซิ่งอีกแล้วนะเนี่ย โดยรวมแล้ว STARGAZER เป็นรถที่มีดีไซน์แปลกใหม่ เครื่องแรงช่วงล่างดี แถมยังมีออปชันที่สะดวกสบายให้สมาชิกทุกคนในครอบครัวกันแบบครบครัน และถ้าหากใครที่ต้องการความโดดเด่นที่แตกต่าง และไม่ซีเรียสเรื่องความหรูหราของวัสดุมากนัก รถคันนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีอีกคันหนึ่ง Hyundai STARGAZER มีราคาขายในอินโดนีเซียอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสามล้านสามแสน ไปจนถึง สามร้อยเจ็ดล้านหนึ่งแสนรูเปีย หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ ห้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน ถึง เจ็ดแสนห้าหมื่นสามพัน บาท ซึ่งถ้าเทียบกับคู่แข่งในตลาดอินโดด้วยกันแล้ว บางรุ่นย่อยจะถูกกว่า Veloz และ BR-V จะมีราคาสูสีกับ Suzuki XL7 และ Xpander ถ้าถามว่าหากทาง Hyundai เปิดตัวขายรถคันนี้ในไทยจะมีราคาอยู่ที่เท่าไหร่ อาจจะคาดการณ์กันยากนิดหนึ่ง เพราะราคาของคู่แข่งในตลาดอินโดไม่เหมือนกับของไทย แต่พอเทียบสเปคของ STARGAZER กับคู่แข่งเจ้าอื่น จะเห็นว่าออปชันของเจ้ารถคันนี้ได้เปรียบกว่า XL7 ในแง่ของการดีไซน์ งานประกอบ และระบบความปลอดภัย แต่อาจจะยังขาดลูกเล่นบางอย่างที่สำคัญ เช่นกล้องรอบคัน วัสดุบุนุ่ม และภาพลักษณ์ของแบรนด์ที่อาจจะยังสู้ Toyota Veloz ไม่ได้ ถ้าหากทาง Hyundai ประเทศไทยตั้งราคาให้อยู่ระหว่าง XL7 และ Veloz ได้ น่าจะดูคุ้มค่าไม่น้อย ซึ่งทางเราคาดว่าราคาน่าจะอยู่ที่ แปดแสน ถึง เก้าแสนห้าหมื่น บาท อาจไม่ได้เป็นค่ายที่เปิดราคาถูกสุดในไทยกันนะจ๊ะ Hyundai เป็นแบรนด์ที่กำลังเติบโตอย่างมากในหลายประเทศทั่วโลก รวมไปถึงประเทศเพื่อนบ้านอย่างอินโดนีเซียและมาเลเซีย ส่วนในไทยก็ไม่น้อยหน้า เพราะ Hyundai แจ้งเกิดจากรถตู้อย่าง เอช วัน และ Staria มาสักพักแล้ว จึงทำให้เราเชื่อว่าทางค่ายเองก็ตามเทรนด์ในตลาดอยู่พอสมควร และรอบนี้ Hyundai คงพร้อมแล้ว ที่จะส่งน้องใหม่อย่าง STARGAZER ลงสนาม Mini MPV ในไทย ให้แฟนๆ ได้ชื่นใจกันสักที และคุณล่ะครับ คิดเห็นยังไงกับเจ้า Hyundai STARGAZER คันนี้ จะสู้คู่แข่งค่ายอื่นๆได้หรือไม่ มาร่วมคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ติดตามที่สุดได้ทางช่องทาง YouTube Facebook และช่องทางล่าสุดกับ TikTok ที่สุดรีวิว เพื่อให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเรา สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ